คลิปนี้ประกาศด่วนฮือฮาโค้ชชำนาญดอกไม้คุมทีมวอลเลย์บอลหญิงอินโดนีเซียชุด ซีวีลี สองพันยี่สิบสี่ ครับ สวัสดีครับทุกคนผม TON Hu Hu ผมพิการหูไม่ได้ยินสองข้างเป็นตั้งแต่เกิดผมใช้ดูอ่านปากเพื่อนทุกคน ผมก็พูดไม่ชัดผมก็กลัวผู้ชมฟังไม่รู้เรื่องอยากให้ผู้ชมอ่านข้อความจากภาพกีฬานะครับขอบคุณที่รับผู้ชมกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งเชิญคอมเมนต์ได้เลยครับประกาศด่วนฮือฮาโค้ชชำนาญดอกไม้คุมทีมวอลเลย์บอลหญิงอินโดนีเซียชุด ซีวีลี สองพันยี่สิบสี่ ครับโอเคสมาคมวอลเลย์บอลอินโดนีเซียประกาศรายชื่อนักกีฬาและโค้ชชุด ซีวีลี สองพันยี่สิบสี่ อย่างเป็นทางการวินินดากลับมารวมทีมชาติจากที่เคยประกาศในหลังจบ ซีวีลี สนามสองที่เชียงใหม่เมื่อปีที่แล้วเมกาวาตีและดาวรุ่นซานติมีชื่อมาด้วยที่สำคัญโค้ชชำนาญดอกไม้คุมทีมอย่างเป็นทางการฉบับโค้ชชำนาญเพิ่งมาทีมจาการ์ตาอินโดนีเซียเป็นรองแชมป์วอลเลย์บอลโอลิมปิกอินโดนีเซีย สองพันยี่สิบสี่ จากการเมื่อพาการตามบินของโค้ชด่วนรับสีวันในกุลสองสามเจ็ดขอบคุณภาพจากโค้ชด่วนอดีตชื่อวอลเลย์บอลหญิงไทยโค้ชด่วนปาจากาบินบอลแชมป์อินโดนีเซียโบลิกาสองพันยี่สิบสี่ผู้ตำแหน่งเฮดโค้ชยอดเยี่ยมเอาชนะซานตากาอิลินิกของโค้ชชำนาญดอกไม้สามสองเซตคู่นี้มันมากส่งผลให้ชานกาบินว่าแชมป์เป็นรองได้สำเร็จโค้ชด่วนวางตำแหน่งโค้ชยอดเยี่ยมไปรองอย่างไรก็ตามเพื่อจะอินมาชุดชาวในสมาคมวอลเลย์บอลหญิงอินโดนีเซียหลังตั้งโค้ชไทยคุมวอลเลย์บอลหญิงอินโดนีเซียซีเกมสองพันยี่สิบห้าที่กรุงเทพโค้ชด่วนพาทีมชาการ์ตาบินหวังแชมป์ลีกทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลหญิงอินโดแห่งทีมสมาคมวอลเลย์บอลอินโดนีเซียอยากได้โค้ชด่วนคุมทีมหญิง โค้ชด่วนและโค้ชชำนาญเคยตกเป็นข่าวลือโค้ชใหม่ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติอินโดนีเซีย อินโดจะเอาโค้ชด่วนเพราะโค้ชด่วนกลับ มาคุมทีมชาติไทย โค้ชชำนาญดอกไม้ คุมทีมวอลเลย์บอลหญิง อินโดนีเซีย นะครับอินโดเป็นที่ ทีมที่จะทำพัฒนาขึ้นมาเป็นเมกาวาตีเป็นหัวหลัง คนเดียว ตอนนี้มีมืออย่างห่างอยู่ ตอนนี้อินโดก็เป็นรองไทยเวียดนามกับฟิลิปปินส์สู้ สู้สี กันนะครับ โค้ชชำนาญทีมไทยมันต้องโค้ชระดับชาติแล้ว ถามดูมาตั้งแต่เช็กเชียร์เป็นคนใจนิ่งมาจนถึงชุดใหญ่ อินโดยังรู้ว่าโค้ชไทยคนไหนเก่ง จึงแย่งโค้ชชำนาญ กับโค้ชด่วนที่ประเทศไทย ใช้โค้ชสำรองอย่างโค้ชดาบ หรืออย่างที่จะจะเปลี่ยน นายสมาคม โค้ชชำนาญถ้าเทียบกับ โค้ชดาบผมคิดว่าโค้ชชำนาญคิดขาดใน ทุกมิติ ทั้งความทุกทุ่ม รอบขอบและนุ่มนวล สอนนักกีฬาด้วยความรู้และ ในการจริงๆมองเกมการเล่นของ ฝ่ายเราและฝ่ายตรงข้ามแบบทะลุโปและแข่งเกมระดับมืออาชีพ จะมีโปรแกรมการแข่งและซีวีลีกสองพันยี่สิบสี่ไทยพบกับอินโดนีเซีย วันที่สองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวลา สิบหกนาฬิกา นัดที่หนึ่ง มิพุเวียดนาม ครั้งที่สองเจอไทยอินโดวันที่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเก้านาฬิกาทุ่มนะครับนัดที่สอง ที่โคราชไทยครับ สวัสดีครับทุกคนผม TON Hu Hu ผมพิการหูไม่ได้ยินสองข้างเป็นตั้งแต่เกิดผมใช้ดูอ่านปากเพื่อนทุกคน ผมก็พูดไม่ชัดผมก็กลัวผู้ชมฟังไม่รู้เรื่องอยากให้ผู้ชมอ่านข้อความจากภาพกีฬานะครับ ขอบคุณที่รับผู้ชมกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งเชิญคอมเมนต์ได้เลยครับ